บินไปไหนจะบินไปไหน ทำอะไรอ่ะ บิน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  บิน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  ทำไมทำหน้าเปรี้ยวเหรอ เปรี้ยวเปรี้ยวทำไงเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวจังเลย เปรี้ยว เปรี้ยวดิเปรี้ยว วันนี้เงินลึงวันนี้ เปรี้ยวทำหน้าเปรี้ยวก่อนเปรี้ยว เปรี้ยว ไม่แมมไม่แมมมานี่ เปรี้ยว ซูเปอร์แมนใหม่เร็ว